สวัสดีครับวันนี้เรามาแข่งขันงานของสมาคมกีฬาตกปลางาน SFTA นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี3 mission เราจะทำผ่านไหมกับบรรยากาศที่ฝนตกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ลุย สู้ไหมครับ
สู้เลยครับ
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
ปีนี้เป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนเดิมปี 2024 สำหรับสนามนี้เป็นสนามที่ 1 ปีนี้เราจะใช้ที่นี่ทั้งหมดทั้ง 3 สนามเลยครับเนื่องจากซาวเสียงของนักกีฬาของปีที่แล้วมานะครับผมพาไปผจญภัยมาหลายที่นะครับก็เลยว่าทุกคนก็สรุปว่ามาเป็นเอาเป็นที่นี่
นะครับโถยเตี้ย
พร้อมเลยครับ
เราต้องหาปลาตัวแรกให้ได้ก่อน แต่กูว่าบ่อหนึ่งมีลุ้นแต่ย่ามมันเยอะ
มันยากตรงปลาตัวแรกเนี่ยแหละ
เตรียมตัวครับนับถอยหลังครับ 5 4 3 2 1 เริ่มทำการแข่งขันครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมนะฮะ 25 คนเท่านั้น
ก็ผ่าน section ที่ 2 แล้ว เราติด1ใน 15 นะครับ ใช่ผมนี่ครับ
PK Go Fishing
PK Go Fishing ตอนนี้อันดับ 3 ครับ ได้ปลาไซด้วย
ใช่ครับ
ผมได้ปลาตัวเดียวเนี้ยบอกเลยขาดหลุดก็ 2-3 ตัวนะครับ แต่ถ้าได้เลยคือ 1 ตัวนี่ก็ เข้ารอบ 15 คนนะ ไปแข่ง section ที่ 3 ซึ่งเป็นปลารวมนับแต้ม ผมอยู่ที่ 14 ครับ เพื่อนเพื่อนผมอยู่ที่ 15 นะครับ ก็ไล่เรียงกันไป
ไม่แต่ว่า อันดับแต่ละอันดับครับคะแนนมันห่างกันนิดเดียวห่างกัน10แต้มบ้างหรือแต้มเท่ากันบ้างต่างเวลาแค่นั้นเอง
มีลุ้นอยู่ใช่ไหมครับ
มีลุ้นครับมีลุ้น
มีลุ้น โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพักกันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดู section 3ว่าวันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วกันนะครับ กับ SCF Fishing กับสมาคมนะครับ
ใช่
ครั้งแรกของผม
ครั้งแรกผมด้วย
แล้วเจอกัน
2 1 เริ่มครับ และทุกท่านโชคดีครับ รอบนี้ส่งปลาเข้ามาลุ้นไซส์ได้เลยนะครับ ลุ้นปลาไซส์ได้เลยนะครับ เราเข้ามาลุ้นว่าน้ำหนักได้นะฮะตาชั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเทพาถ้าได้ยกมือครับหรือมีสายวัดไปครับ
โอ้โห แม่งฉลาดชิบหาย
แม่คายด้วยอ่ะขนาดเบ็ดสองตัว
โอ้โหดูดิ
เนี่ยดูดิพี่ ไม่คายด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยคายอ่ะ
เหี้ยโคตรเก่งเลย
ดู
ปล่อย โอ้โหไม่เตะแตะปากไม่คายเลยอ่ะ
ปากขวาครับ โทษครับโทษครับ ปากขวาครับ โอ้ยขาดเลย อิ่มแล้วมันอิ่มแล้วไอ้เหี้ย
อิ่มแล้วก็ไป
โอ้โหนี่ไงสัตว์ช้อนที่ต๊อบ
ช้อนเอาเลยเหรอ
ช้อนเลย
กัดอย่างนั้นเลยแล้วปล่อยเลย
ฉลาดเกินเว้ย
กลมๆ
เอาละครับ บัตตาดแม็กกี้10เป็นไงครับ
เหนื่อย เหนื่อยเหี้ย วันอะไรวันเนี้ย
วันอาทิตย์
เหลือเวลาอีก45 นาทีครับ
หมดเวลาพอดี
ยอมแล้ว
ไม่เห็นนะอ๋อโคนหางล่างเลยเนี่ย
น่าจะโคนหาง
เอามาใกล้ๆเดี๋ยวกูตีเกี่ยวปาก เดี๋ยวกูตีเกี่ยวปากก็เข้าปากแล้ว
เข้าปากเลยนะ
โอ้ มาแล้วครับโถไอเตี้ย
ล็อกพอดีเลย
มาแล้ว อึ๊บเข้ามา เอาไว้เพื่อนเอาเว้ยขายอย่าเพิ่งสั่น ขายอย่าเพิ่งสั่นเพื่อน
โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยชิบหาย
ไม่เห็นหน้า
พยายามเลย แม่ง5ก๊อกแล้ว
ที่บ้านก็มีให้ฝึกไม่ฝึกเทพา
เออก็จริงว่ะ
มึงต้องฝึกแล้ว
น่าจะ
นี่ครับ คันนี้มาเพื่องานปลาเก๋าแต่วันนี้มาเทส
เหี้ยล่อเทพาแม่งข้อเลย โอ้ตกตัวนี้แต่กูเลิกเลยได้
จบแล้ว จบแล้วเพื่อน เอาละครับ ปุ๊บ โอเค
เหี้ยเอ้ยรอดสักที เดี๋ยวกันนะ
อาการเป็นไง ฮะ
เหี้ยจริงๆหายใจไม่ทันเลยแม่ง
โอ้ตัวเบ็ดโคตรเล็ก
ตัวเบ็ดก็เล็กแต่แม่งเกี่ยวโดนพอดี อาจจะนานแล้วถือนานกว่าเดิม
มึงยิ้มหน่อยดิมึงยิ้มบ้างดิมึงยิ้มหน่อยดิ โอเคปล่อยกี่ตัวแล้วครับจาน
เฮ้ย
6 ตัวครับผม
โอ้โห
อยู่ในปากของกุ้ง เจลิก
เจลิกกับพี่ลุง อย่าถามผมนะครับว่าได้ปลากี่ตัวแค่รอดก็บุญแล้ววันนี้นี่ครับพี่ปอน เต็มปากเต็มปากนี่ครับอยู่ในปากอยู่ในปาก
เอ้ครับ โอ้โห quarter นี้ตัวเดียว ปลากัดยากจริงๆ
อย่าลืมนะครับสนามที่2ครับเดี๋ยวเขาเปิดรับสมัครพรุ่งนี้แล้ว
สนามที่สองก็ถ้า เอารถไปต้อนก็จะมา ทำไมวะ เราแพ้รถจริงๆ เอารถไปต้อนจะมา สัญญาว่าจะเอารถไปต้อน
ต้องซ่อนรถนะ ซ่อนคนขับ
เพราะว่ารถก่อนดีกว่า
ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับนี่ไงครับผม
นี่ไง
โอ้โหผลประกอบการ
ช้าไปติ่งหนึ่งเพื่อนเลยตัวใหญ่ด้วยเออ
ปลาตัวครับยังไม่ขึ้นครับ <laughs> ตัวสุดท้ายโอ้โหเจลิกเจลิก ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับงานแข่ง SFTA นะครับที่บ่อไพลอตนะ วันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ แต่ว่าติดอยู่
ตามหมอตกปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
1 ใน 15 ใน section แรกนะครับ ก็ผ่านเข้ามาในรอบที่ 3 แต่ก็
ไม่เคยตกปลาเองตัว
ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับปลาค่อนข้างกัดยากนิดนึง ก็เราติดตามครับฝากติดตามน้าหนวดตกปลาด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนผมนะครับวันนี้ก็ได้งัดเทพานะครับ1ตัว
ไอ้เหี้ย
ก็ตามที่ดู <laughs> ก็พอครับผม โอเค ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องน้าหนวดตกปลาด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ตัวเดียวอยากเลิกเลยอ่ะ
แล้วเจอกันครับทริปหน้าจะไปที่ไหน สวัสดีครับ